คือโดนตรงไหนวะ
ตายตายตาย
ใครชุบกัน
พี่รุธมีคนมาหาผม น็อกน็อกน็อกที่สูงน็อกแล้ว
ทางนู้นยิง
ตายหนึ่ง
คือมันดู damage ไม่ได้ว่าเราโดนอะไรยิงบ้าง
นะครับสวัสดีทุกคนครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง HAEYOSARANG นะครับในรอบนี้เราอยู่กับเกม Farlight 84 มาพี่รุธเราลงเหมือนเดิมคานิวาล
ใครตึงสุดคนนั้นก็หัวตี้อ่ะ
เฮ้ย ตายตายตึงๆนะ เน้นเป็นภาระรอบเมื่อกี้ก็เน้นเป็นภาระ
เฮ้ยเดี๋ยวว่าไปลงตรงไหนลงติดๆกันหรือลงแยกกันก็ตายเหมือนกันนะ
แต่ลงใกล้กันดีกว่าไงพี่รุธได้ตายใกล้ๆกัน
ใช่จะได้พี่จะได้ดูเพื่อนตายได้ด้วยไง
มันอุ่นใจ <laughs> เหมือนไม่มีคนลงบนหัวผมเลยวะ
อย่าไปกลัว ไม่มีคนเลยวะ
มีผมเห็นมันลงอยู่ เอ้าโดดไม่ขึ้นอะไรของมึงวะ
ประเด็นคือได้ generator ต้นเกมไง
ใช่ได้เจอพี่รุธเจอแล้วหน้าผม
Enemy hit.
น็อกหนึ่ง
Defeat the enemy's reloading.
บอก
อีกตัวหนึ่งวิ่งมาแล้วโอ้ยโอ้ยบอดปะเนี่ย มาดิมาดิอีกตัววิ่งมาแล้ว
เงินเจ็บไปแล้ว
นี่ไงไม่น่าใช่บอทแล้วไอ้ห่า เฮ้ยโดนลัด
ไม่ลาพี่ยิงช่วย
อ๋อ
There's a shield here.
ขอปาระเบิดใส่มัน โอเค
อ้าว
Refilling shield. Using med kit.
<laughs>
ระเบิดนะมันไม่ทำ damage อ่ะเนี่ย
ทำไม่ใช่เหรอ
ไม่ทำมันต้องไปรอเป็นพิษกันดิ
อ๋อไปพี่ก่อน
เนี่ยต้องไปเก็บเวล skill มันก่อน เดี๋ยวเวล5
เอ้าโดนเฉย
Enemy.
เชดควอเตอร์คิว
Enemy hit.
นี่ไง ไอตัวนี้นี่เองที่ผมซื้อมาเล่นแต่ผมยังไม่ได้มาเล่น เอ้ยคนยิง จากไหนวะ เห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยเฮียนี่โปรปะเนี่ยอยู่ในบ้านแม่งยังยิงโดนเลย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยนี่
Enemy hit.
แม่งยิงกูโคตรแม่นอ่ะ
We can go here.
ไปไหนแล้ว
โอ้โหเข้าหัวเลยไอ้สัส
ไอ้ sniper ที่ผมยิงใช่ไหม
ใช่ มึงโหดไป
อุ้ยเหี้ยก่อแตกเลย
ชื่อโดนน้องไหนวะ
ตายตายตาย
ใครชุบกัน
พี่รุธมีคนมาหาผม อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนเนี่ย
Enemy hit.
แน่จะเก่งแต่แค่ไหนเชียว
กูไปก็แล้ว
Refilling shield.
มีคนยิงทางขวาป่ะ โอ้ยเชี่ย
สี่ตัวอยู่บนเขาเลย
ผมแอบอยู่
มันโดนสองตีลุมยิงอยู่ไอ้ตัวข้างบนอ่ะ
ผมหนีมาแล้ว โคตรเจ็บอ่ะ
มันโดนอีกตีฝั่งยิงด้วย
Enemy hit.
ไม่รู้อยู่บ้านผม
Reloading.
แบบนะจ๊ะ
ผมหนีออกมาแล้วพี่รุธ มันโดนไปเจ็บอยู่มันอยู่ชั้นสอง โอ้ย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 โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว
ไหน
ต้องกลับไปหาคิวกลับไปหาคิวก่อนมาตามมาเต็มเลย
Refilling shield.
เราเก่งครับ
Enemy hit.
โอ้ไม่ตายวะ
มีคนขึ้นที่สูงยิงเรา
น็อกน็อกน็อกที่สูงน็อกแล้ว ไหนแล้ววะมาอยู่นอกวงนะพี่
นี่มันหลายตีจัดเลยนะเนี่ย
ใช่ใช่หลายตี ตรงนี้มีตรงนี้มี
Enemy hit.
น็อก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  สามตายสามตาย
มันใกล้เลยเคียงเรามีคนละ
Reloading. Here?
บ้านเจ้าพูนี้มีนะ
อุ้ยเชี่ยสไน
Refilling shield. Enemy.
เหมือนตั้งป้อมไม่ได้ว่า
ตายไปหมดเลยปะ ผมหาอยู่มันอยู่ไหนผมเห็นมันวิ่งอยู่ไอหุ่นนะไอหุ่นนะต้นไม้ปะวะเจอแล้วอยู่ต้นไม้จริงด้วย
นู่นหลังนี้
Enemy hit.
สองตัวสองตัวสองตัว
Reloading.
บินออกมาแล้วเห็นปะ
เห็นแล้วเห็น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 ยิงเลยพี่
มันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้วไอ้ตัวนั้นปั๊มโล่อยู่
ตายตายหุ่นตาย
ตายหนึ่ง ล้มหนึ่ง
ไม่บนบ้านนี้มี
ตายซะไอเวน อุ้ยโดนบ้านโดนบ้านยิง ก่อแตกก่อแตกบ้านก่อ แตก
Refilling shield.
เจ็บเจ็บเจ็บ มีคนวิ่งมา
Enemy hit. We can go here.
ตายตายตาย
หมดละ
เหลือ15 ตัว
ไม่เหลือใส่ใครยิงทนายวะเนมอ่ะ
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่เอ้ยไม่ใช่ผม
มีคนยิงสไนใส่คิว
Reloading. Enemy hit.
กระสุนผมหมดว่ะ
มันโดนอีกตี้ยัดตีบ้านอ่ะ
กระสุนผมหมดอะใครมีกระสุนเหลืองบ้างอะ
There's a muzzle here. Level 3.
เฮ้ยมีคนโดดลงไปคนนึงอย่างนี้นะ
ช่วยคิวอยู่ โอเค
โอ้โอ้ตายว่ะไม่ไหวแล้ว
เราเล่นโคตรสบายเลยวะเหลือตีเดียวแล้ว
ใช่พี่ สู้มัน
โอ้โหปืนเหี้ยอะไรเนี่ยแม่ง
ดูคิวตาย
เดียวชุดหนึ่ง
ชุบโคตรนาน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวไปชุบคิวต่อ ไปเก็บพวกนี้กัน
Reloading. Enemy hit. Enemy killed.
แป๊บนึงนะพี่รุธ กระสุนผมจะหมด เดินในบ้านอยู่พี่รุธ
ระวังรุดทางซ้ายไม่ใช่อยู่ทางซ้ายพี่รุด
โอ้โหโดนทางนู้นยิง
ตายหนึ่ง
คือมันดู damage ไม่ได้ว่าเราโดนอะไรยิงบ้าง
Enemy hit. Reloading. We're under attack.
ช่วยด้วย
ไม่เหลือใครช่วยแล้ว
ไปไป ว้า <laughs> ตีสุดท้ายแล้วก็คิวไม่ได้ด้วยโหลดจัด แล้วทุกคนเป็นไงกันบ้างครับเกม Farlight 84 ครับ พอแรงสูงๆแล้วก็เริ่มตึงแล้ว ใครที่ยังไม่มีเกมก็รีบไปโหลดมาเล่นนะ เล่นง่ายดีเข้าใจง่าย เล่นในโทรศัพท์ได้นะทุกคน รีบไปโหลดมา ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับผมครับ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. Standing.